เมนูวันนี้เพื่อสุขภาพเลยนะคะ และคลิปนี้สนับสนุนโดย Petssy Coffee ซึ่งเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่หอมมาก หอมเวอร์ หอมยันฉี่กันเลยทีเดียว ดูได้จากคอมเมนต์ของลูกค้าที่พิมพ์มาบอก แถมรสชาติก็ดี ดี กินแล้วก็ดี ดี สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่ แอดไลน์ แอท Petssy Coffee ใน Shopee ก็มีละเด้อ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ก็เข้าไปซื้อได้ง่ายๆโหลดเด้อบาทนี่ เอ้า ส้นแก้ว Cheers สวัสดีค่ะ แฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ป้าเพชรซี่จะพามาทำ น้ำพริกไข่ต้มนะคะ ก็ทำง่ายมาก ส่วนผสมก็ไม่เยอะนะคะ ขั้นตอนแรกให้เรามาต้มไข่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ถ้าทำเยอะก็ใส่ อ่า ไม่ใช่ใส่นะคะ ใช้ไข่หลายใบนะคะ ก็ต้ม ไปเยอะๆเลยนะคะ เรามากินเป็นเครื่องเคียงกับน้ำพริกก็ได้ด้วยนะคะ ไข่ต้มเนี่ย ที่ป้าเพชรซี่ก็นี่ค่ะ แปดใบเลยนะคะ จะทำกินคู่กับ แคบหมูทอดร้อนๆค่ะ ก็ต้มไปเลยค่ะจนไข่สุกนะคะ แล้วก็เอาไปแช่น้ำให้เย็นแล้วก็ปอกเปลือกนะคะ ก็จะทำให้ปอกเปลือกง่ายนะคะ ส่วนผักลวกนะคะ ที่จะกินกับน้ำพริกนะคะ ก็ได้ทั้งผักลวกผักสดนะคะ ตามชอบเลยนะคะ พาไปซีวันนี้ก็มีบวบลวก ดอกแครลวกนะคะ แล้วก็ คะน้าลวก อันนี้ค่ะผักบุ้งลวกค่ะ ผักตามชอบเลยค่ะแฟนทางบ้าน ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เอาพริกนะคะ หอมแดงแล้วก็กระเทียมมาคั่วนะคะ หลังจากที่คั่วพริกหอมแล้วก็ กระเทียมแล้วนะคะ มาโขลกเลยนะคะแฟนทางบ้าน โขลกพอหยาบๆนะคะ ค่ะ หลังจากโขลกมาประมาณนี้แล้วนะคะ ไม่ต้องให้ละเอียดมาก แต่ถ้าแฟนทางบ้านชอบละเอียดก็โขลกไปเลยนะคะ ทีนี้ก็จะปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำปลา น้ำปลาร้า ผงนัว ผงปรุงรสนะคะ จัดไปตามชอบเลยนะคะ ป้าเพชรใส่ปลาร้า น้ำปลา ก็ ทำให้พวกทีมงานแล้วก็นั่นด้วยนะคะ ก็จะใส่ชูรสนิดนึงนะคะ ใครจะตัดน้ำตาลนิดหน่อยก็ได้นะคะ พอแล้วค่ะ เพราะว่าเขาคอลุกทุ่งกันนะฮะ นี่ค่ะ ปรุงรสก่อนนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มาผ่าไข่เราลงไปเลยนะคะ ไข่ต้องต้มให้สุกหน่อยนะคะ แฟนทางบ้าน เพราะว่าถ้าเป็นยางมะตูมอ่ะ มันจะ มันจะคาว ทีนี้ก็นี่นะคะ คลุกเคล้าไข่ต้มของเราให้เข้ากับ น้ำพริกที่เราโขลกไปนะคะ นี่ บางคนก็จะตำให้ละเอียดเลยนะคะไข่ แต่ป้าเพชรซี่บอกว่าแบบนี้จะดีกว่านะคะ นี่จะโอกว่าค่ะ นี่ก็ชิมรสนะคะ เราปรุงรสตามชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ ป้าเพชรซี่ไม่ชอบให้เละมากค่ะ ก็ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ แฟนทางบ้าน ก็เป็นอันเสร็จค่ะ นี่ น้ำพริกไข่ต้มของเราเมนูสุขภาพเลยนะคะ เนี่ยกินกับผักลวกผักสดเยอะๆเลยนะคะ ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีแคบหมูของเราด้วยนะคะ อันนั้นใหม่ๆเลยโหลุงคิดเอาพริกมาซะโชว์เลยนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ อ้าว <laughs> ไม่มีที่วางโต๊ะเลยพอดีวันนี้จานใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตกินก่อนนะคะ มากินไปด้วยกันค่ะ
กินกันนะครับ
เมนูวันนี้เพื่อสุขภาพเลยนะคะ มีหมกหน่อไม้ค่ะ แต่เช้าแล้ว ก็มีแคบหมูนะคะ ผักของป้าเพชรซี่นะคะ ก็จะมี อ่ามีแตงกวานะคะ แตงกวาแล้วก็ <laughs> กัดไปแล้วด้วย แล้วก็ แรดิสนะคะ หน่อไม้ดองนี่ค่ะ ใกล้เปลี่ยนฤดูแล้วนะคะ ต้องกินดอกแค คะน้าลวก อ่าผักบุ้งลวก แล้วก็บวบลวกนะคะ ก็แคบหมู ก็นี่หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ดองเอ่อหน่อไม้หมก หมกหน่อไม้ ส่วนของลุงคิดค่ะ ก็เป็นผัดซีอิ๊วใส่ไข่ค่ะ เส้นใหญ่ผัด ผัดไข่ อร่อยไหม
Mm-hmm.
ไม่นัวก็
Mm, good.
จืดใช่ <laughs> ไม่นัว
Oh, sorry.
อุ้ย <laughs> อุ้ยลุงคิดนี่กันอะไร
Hey, kill me.
อะไรอ่ะ โอเคค่ะ มาค่ะ มากินไปด้วยกัน ยังไม่ได้มา
Natural.
เออฮะ เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะคะ โอเคค่ะ ลุงคิดกินก่อนแล้วค่ะ จืดป่ะสิ คิดเอา little little spoon for me too. Yeah, but not from from coffee นะ but from from uh, soup อะ not long อะ อือฮึ จะมาตักน้ำพริกค่ะ แบบไม่อยากจะ อันนี้ก็แบ่งไปให้ทีมงานเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ยาม่องก็เข้าไปเอ่อตั้งแต่เช้าค่ะ เข้าไปในอ่า หมู่บ้านค่ะ ไปอ่ะทำไออะไรนะไปวัดค่ะ ยังไม่กลับมาเลย no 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 มอช็อตน่ะมอ เข้าไปในหมู่บ้านยังไม่กลับมาเลยค่ะ ไปกับนาเตี้ย แคบหมูเนี่ยทอดทอดเองเนี่ย จะไม่เหม็นหืนค่ะ ทอดใหม่ๆ เพราะแคบหมูต้องกินทอดใหม่ๆ yes thank you ปาดมึงคิดเอาเครื่องมายังก็มาปรุงเองเลย ทั้งซอสหอย you เวอร์หรือเปล่าน่ะ อย่าเวอร์คริสอย่าเวอร์ แค่น้ำปลาก็พอแล้วจ้ะ อย่าเวอร์คริสจริงๆนะ นี่อย่าเวอร์มัน cover food คิดเนี่ย โอ้ อันเนี้ย not cook อย่าไปใส่ กินยังจะเป็นตะยาด แต่ก่อนแต่ก็น่ารักดีอยู่หรอก เดี๋ยวนี้น่าเตะ
This one you put already.
เออ นิ่งเตะ นิ่งเตะแย่ใส่ละ นิ่งเตะ Take down
But this not?
<coughs> ไม่ได้ if you not cook
Uh-huh.
ปกติก็ไม่ใส่กัน มาค่ะ มากินไปด้วยกัน มีไข่ต้มด้วยนะ เอาไหม
Hmm? No, no, thanks. Have a lot inside here. Mm-hmm.
อร่อย ทำกินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ได้นะคะ ตอนป้าเด็กๆอะค่ะ ในหมู่บ้านนะบ้านข้างๆแม่ป้าเพรชชี่เขาชอบตำ ป้าถามเขาว่าทำไงก็ไม่ยอมบอก แต่ตอนนี้มาบอก
After two months, finally we can sit outside.
อื
No raining, and we can sit outside.
ม คิดบอกว่าหลังจากสอง เดือนเนี้ย คงจะนั่งข้างนอกได้บ่อยขึ้น แต่ที่นี่จะแปลกนะคะพอฝนพอฝนหยุดก็จะมีลมมา บางทีลมแรงนี่นั่งไม่ได้ผ้าก็ตากข้างนอกไม่ได้นะลมมันแรงก็แรงว่ามันกลางทุ่งนาเนาะ แต่ลมเวลาลมแรงลมแรงจริงค่ะแถวเนี้ย หืม หน่อไม้ต้ม อร่อยดีนะคะทำง่ายด้วย ใครไม่กินปลาร้าก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่ก่อนนะคะ ชอบดูเออเราชอบกิน ปูปูนา พอเห็นข่าวอะ ที่ว่าที่ประเทศลาวอายุสิบห้านะคะ ที่ พยาธิเข้าไปในเอ่อ ในปอดอะ เดี๋ยวนี้บอกยายม่องยายม่องก็ชอบกินค่ะปูนา ชอบเอามาดองเองแล้วก็ใส่ส้มตำ วันนี้แกนึ่งแล้ว ดองเสร็จแกก็นึ่ง คงจะกลัวเหมือนกันนะ Now okay
Better.
อือฮึ
Mm-hmm.
มันจะจืดหน่อยเพราะว่า ไม่ได้ใส่เนื้ออะไรเลยค่ะ ใส่แต่ไข่แล้วก็คะน้า คะน้าต้นอ่อน
Vegan today.
อือฮึ
Mm-hmm.
อืม มีแคบหมู คืออร่อย
What is inside?
ไข่ อันชิลี น้ำพริกอ่ะ
เผ็ดไหม
เผ็ด
Super เผ็ด
อือฮึ เผ็ดมาก เผ็ด
Mm, เผ็ด Little girl is hungry.
อือฮึทับทิม ไปตักข้าว ข้าวกำลังตั้งท้อง ไรอะ
Mm.
เพกเน็ตนาว
Soon, huh? End of October.
อือฮึ ถ้าเป็นคนก็แม่บอกว่าประมาณเดือนสองเดือน แต่ข้าวดอ ข้าวดอข้าว มันจะมีข้าวพันธุ์หนึ่งที่จะออกเร็วกว่ากว่าข้าวข้าวนาปี ของป้าเป็นซี่นี่นาปีนะครับ หอมแดง นานแล้วเนาะ we not go to เจปนิด ทางอำนาจนะคะร้านนั้นอะ
ไม่ไป
ว่าเนมนะ ญี่ปุ่นเลยตลอดอะ ที่เหนืออำนาจอะ
อาชิโนโมโตะ
ไม่ใช่ ร้าน ไม่ใช่ร้านอายิโนโมโตะ
ซูซูกิ
อืม โชกุนป่ะ
โตโยต้า
จำไม่ได้ ไม่ใช่
ยามาฮ่า I don't know.
ร้านเจ็บปนิดอ่ะ
True. A long time.
อืม
Last time you not go with me.
ตั้งแต่เลือกตั้ง ไปกับพี่แหลม
Mm-hmm.
แล้วก็ไม่ได้ไปอีกเลย กับลุงคริสนี่ ไปก่อนไปกับพี่แหลมนะคะ
Mm, a long time ago.
อืม
When boat.
six month seven month มั้ง
May, yeah.
อืม
Yeah, I miss sushi.
อืม
Mm. Salmon dong.
อยากกินซูชิอ่ะ แต่ร้านนั้นก็ซูชิเขาอร่อยอ่ะ Tomorrow ไปไหม
You can invite me anytime. <laughs> I don't have a problem with that.
คิดบอกเขาเธอเลี้ยงพาไปได้หรอ
Yeah, tomorrow.
อืม มีแฟนทางบ้านถามว่าป้าเปซี่กับลุงคริสอ่ะ ไม่ได้ใช้เงินกระเป๋าเดียวกันเหรือไม่นะคะ
Huh? What's that?
We use money not same wallet.
No.
อืมคนละกระเป๋าอะค่ะ
Really, really spicy.
ใช่ไหมพี่บอกโคตรเผ็ดเผ็ดสิ
Mm.
มันเป็นพริกโทนผสมกับพริกอุบล
Mm.
เผ็ดก็น้ำพริกเนาะวันนั้นเรานานแล้วค่ะอ่าเราไปกินร้านข้าวต้มน่ะ นานมากแล้ว อาหารก็อร่อยหลายอย่างอยู่ ก็ เดี๋ยวนี้เขาทำอาหารอร่อยขึ้นเนาะ
Mm-hmm. Mm.
ข้าวต้มน่ะ
I have to say.
อืมแต่กุ้งแช่น้ำปลาหวานไปหน่อย
I don't try.
อืม ตอนแรกว่าจะไปดูหนังเดอะนัน ลุงคริสก็ไม่ดูภาคแรก ป้าเพรชชี่ดู Can today you watch the Nun?
Oh, yes. Okay.
อืม
Okay.
ป้าอยากไปดู The Nun สอง เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ย เดือนตุลาแล้วเนี่ย
You want to go watch number two, yeah?
ไม่ จะไปดู The Nun สองก่อน แล้วหลังจากนั้นจะพาแม่ทับทิมแล้วก็อยู่ไปวัดธี่หยด เพราะมันเป็นสไตล์ไทย movie
Mm-hmm.
แล้วก็พาทีมไปกินบุฟเฟ่ด้วย ทีมมากินคุ้ม
When? Ah, her birthday or?
Birthday ทีมน่าจะยี่สิบกว่า twenty up อ่ะ
October.
ใช่ แต่ว่าเราเลี้ยงก่อนได้ we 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 invite her first because twenty-six her want to go with friends.
Okay. So we invite her to eat later cinema.
อือฮึ
Mm-hmm.
เพราะว่าหนังเข้าโรงแรกๆนะคะ เข้าโรงใหม่ๆอ่ะเขาจะไม่ค่อยตัด อาทิตย์แรกอ่ะ ถ้าเข้าสักสองสามอาทิตย์อ่ะเขาจะเริ่มตัดให้สั้นลง เพราะป้าเพชซี่เคยไปดูหนังเรื่องอะไรนานแล้วสองรอบ รอบที่สองเนี่ย หลังจากสามผ่านไปสามอาทิตย์ไปกับเพื่อน อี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 อะตอนที่เราเคยดูเขาตัดออก เพราะว่าคนฉายเขาก็เบื่อ เขาก็เบื่อ เพราะว่าแต่อาทิตย์แรกเขาจะไม่ค่อยตัด ยิ่งวันแรกเนี่ยเขายิ่งไม่ค่อยตัดเลยค่ะ ยิ่งอ่ารอบแรกเนี่ย เพราะคนฉายหรือว่าอะไรเงี้ยเขาอยากดูเหมือนกัน แต่พออาทิตย์สองสามเนี่ยเขาจะตัดให้เร็วขึ้น เจอมาแล้วค่ะ ครั้งแรกไปดูกับเพื่อนอีกคน ครั้งที่สองอีกคนหนึ่งชวนให้ไปเป็นเพื่อน เอ้าอีตอนนั้นมันเราเคยดูไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอ้ยสองอาทิตย์ที่แล้วไม่ไม่มีเพราะก็ตัดออก ก็เลยอยากไปดูธี่หยดแต่อาทิตย์แรก
So why I have to watch The Nun?
ไม่เพราะว่า I want to go watch the Nun with you ไง
Mm-hmm. The number two.
อือฮึ
Mm-hmm.
อ๋อ ไม่ต้องไป The Nun ก็ได้ maybe can wait for ธี่หยดไม่
We have to check if it's still in the cinema.
อืม
And
ไม่
if it's only in Thai, The Nun.
เออ The Nun เออ ใช่ที่อุบลเนี่ย ไม่ค่อยมีภาษาอังกฤษค่ะ
We we too much.
แต่แต่ที่เชียงใหม่ก็จะมีทั้งอังกฤษและไทย
No, no, they have English movies.
ใช่มีแต่มันไม่ใช่หนังพวกนี้ไง มันอาจจะที่อุบลมันยังอู้เดี๋ยวนี้ฝรั่งก็เยอะนะที่อุบลอ่ะ
Hmm.
เริ่มเยอะขึ้นอ่ะ แต่เชียงใหม่เนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้ว อืมจะหมดแล้ว
Im.
แตงลายนะคะเนี่ย อืม ค่ะคลิปนี้นะคะป้าเพชรซี่ก็มาทำน้ำพริกไข่ต้มนะคะ เป็นเมนูสุขภาพเลยนะคะทำให้กินผักได้เยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นผักสดหรือว่าผักผักลวก แต่จะเข้ากันมากกับผักลวกนะคะ เข้ากันมากๆเลย แล้วก็มีแคบหมูนะคะ แล้วก็ผัดซีอิ๊ว ไม่มีเนื้อสัตว์ของลุงคริสนะคะ วันนี้ มีแต่ไข่แล้วก็ คะน้าต้นคะน้าอ่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
Thank you for watching.